เอาใส่วิดีโอหน่อย ชื่อทุกคนเลยพี่ ชื่อตำแหน่งทุกคนเลย
เดี๋ยวรบกวนทางทีมเดี๋ยวมีถ่ายอีกจุดหนึ่ง วันที่ 18 เมษายน มีโครงการที่เป็นเทศกาล ที่เลยครับให้กับชุมชนได้หมุนเวียนธุรกิจ เขาก็คือจะแบบว่า จะเรียกแบบ ขายรากข้าวอ่ะ ขายผักผลไม้ ขายเมี่ยงคำใช่เมี่ยงไทยแต่ก็คือจะเป็นชุมชนที่เป็นวิสาหกิจชุมชนในอำเภอในถ้าสมมติว่า วิสาหกิจชุมชนไหนที่แบบ work หรือว่าไปต่อกับทางโรบินสันได้เนี่ยโรบินสันก็คือจะ keep แล้วก็นำเสนอ ก็ ความจริงคือที่ระยองเนาะแต่เราอาจจะพาไปขายที่โรบินสันสาขาเชียงใหม่ ใช่ที่เอาเมี่ยงคำไปวันนี้มาขายต้นไม้ต้นด่างอะไรเงี้ยที่เป็นกระแสอยู่อะไรที่นี่ work ขายดีโอเคเราก็จะนำมีวิสาหกิจทั้งหมด3วิสาหกิจนะที่เข้ารอบอย่างเงี้ยฮะเวลาที่มีงานที่เป็นงานรวมวิสาหกิจทั้งประเทศเราก็จะเป็นช่วยใช่ช่วยชุมชนให้เขาได้กระจายแทนที่จะขายอยู่ที่บ้านเขาอยู่ที่ระยองเนี่ยฮะก็ได้ไปขายต่างจังหวัดด้วย
ใช่เคยไปยังคะ
อ๋อ เคยไปภูนั่งยองแต่ว่าตรงนี้
เส้นนี้แหละเส้นที่แบบขับขึ้นไปเลยตรงนี้ไปก็จะเป็นภูนาหรืออะไรอะค่ะใช่ใช่
อ๋อเส้นนี้ อ่าอ่าอ๋อเส้นนี้
ใช่ค่ะเมื่อก่อนคืออย่างนี้ไง
อืม
แต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้ เนี่ย
ใช่ไหมก็
ใช่ใช่ใช่เลยค่ะตรงนี้เป็นแบบนี้ด้วยซ้ำไป
โรงเรียนวัดบ้านฉาง
เป็นฉากอันเดิม
ครับเราพาทุกท่านนะครับมาพบกันในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ทางด้านศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางเนี่ยได้สนับสนุนพื้นที่นะครับตามนโยบายของทางผู้บริหารของเรานะครับว่าเราจะเป็น Center of Community ก็คือศูนย์กลางของชุมชนนั่นเองนะครับวันนี้เราก็ได้ร่วมกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านฉางนะครับบริษัทดาวแห่งประเทศไทยแล้วก็รวมไปถึงชมรมบ้านฉางท่องเที่ยวศิลปะและสิ่งแวดล้อมอำเภอบ้านฉางของเรานะครับได้จัดกิจกรรมดีๆและอยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนทั้งในส่วนของอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเองหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับในส่วนของ MBT นะ 27 จังหวัดเลยทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับอยากจะเชิญชวนให้กับทุกท่านได้มาท่องเที่ยวนะครับที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางของเรานั่นเอง จะมีในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอะไรที่มาร่วมจอยกับเราบ้างนะครับก็อยากจะให้ติดตามกันตลอดเดือนเมษายนเลยนะครับและอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเลยสำหรับในส่วนของกิจกรรมดีๆแบบนี้นั่นเองครับ
ประเทศไทยนะคะก็ได้เข้ามาทำงานร่วมกับทางศูนย์การค้าโรบินสันบ้านฉางเนาะแล้วก็รวมถึงชมรมศิลปะท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมบ้านฉางอีกทั้งเกษตรอำเภอบ้านฉางด้วยนะคะก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มพี่ๆวิสาหกิจชุมชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่บ้านฉางนำผลิตภัณฑ์ของดีบ้านเรามาจำหน่ายที่นี่นะคะก็อาจจะมีทั้งส่วนของ ผักผลไม้ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะหรืออย่างเช่นงานผ้านะคะวันนี้จะเห็นเลยว่าสีสันสวยงามนะคะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เรานะคะก็ไม่เพียงแต่เท่านี้เนาะยังมีในส่วนของกลุ่มงานของเกษตรด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะคะน้ำหมักต่างๆก็มีมาจำหน่ายด้วยนะคะต้องบอกว่าอันนี้เป็นโอกาสอันดีของชาวบ้านฉางเลยนะคะที่ได้รับการเอื้อเฟื้อพื้นที่จากห้างโรบินสันในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่พี่ๆจะได้เพิ่มเรื่องของรายได้นะคะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็คนบ้านฉางเองหรือแม้แต่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะขอเชิญชวนทุกๆพื้นที่นะคะที่ได้ชมรายการนี้นะคะเข้ามาช่วยกันสนับสนุนนะคะของดีบ้านฉางบ้านเรานะคะยินดีต้อนรับทุกคนที่โรบินสันบ้านฉางด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ป่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ในนามของชมรมเราก็มี จุดมุ่งหมายต้องการสนับสนุนงานต่างๆของ อำเภอบ้านฉางโดยเฉพาะในด้านของศิลปะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งเรามีจุดวัตถุประสงค์ต้องการ ทำด้วยจิตอาสาครับ แล้วพอดีเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทดาวเคมีคอนทางโรบินสันเราก็เลย เร็วๆนี้เราอาจจะมีงาน street art ขึ้นมาที่บริเวณโรงหนังบูรพาซึ่งเป็นโรงหนังเก่าแก่ของบ้านฉางนะครับ ซึ่งทาง เรารับความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย ตอนนี้ ก็คือว่า เรา ขอขอบคุณนะครับที่ทางผู้สื่อข่าวได้ให้ การสนับสนุนแล้วก็มาสัมภาษณ์ครับซึ่งในอนาคตเนี่ยบ้านฉางเราจะเติบโตขึ้นจากนี้เลยเพราะว่ามี EEC มาลงหลาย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 หมื่นล้านบาท แล้วก็เรามีสนามบินอู่ตะเภานะครับ ซึ่งตรงนี้ เราให้ความสำคัญแล้วก็เลยก่อตั้งชมรมขึ้นมา ตอนนี้เรามีสมาชิกประมาณ 60 ท่าน ซึ่งเราทำธุรกิจอาสาเราไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นครับทุกคนก็ช่วยร่วมไม้ร่วมมือกัน แล้วก็ เราก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายของจังหวัดโดยเฉพาะททท.เทศบาลเมืองบ้านฉางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว จังหวัดระยองสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองครับขอบคุณครับ
ชมรมศิลปะท่องเที่ยว บ้านฉางแล้วก็กลุ่มบริษัทดาวนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนของอำเภอบ้านฉางนะคะ ให้ได้มีพื้นที่มาจำหน่ายในโรบินสันทำให้เกษตรกรของเราก็มีช่องทางการจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นค่ะ
คาดว่าจะสามารถ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่คือแบบอันนี้เส้น